สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับบิวพากินพาเที่ยวก็พาทุกคนมาร้านคุณนายชาบูนะครับผมวันนี้นะฮะจะมีอะไรกินบ้างเราไปดูกันเลยครับผม
เริ่มต้นก็เป็นไอศครีมก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เป็นอาหารว่างนะครับข้าวผัดเกี๊ยวแล้วก็เป็นบะหมี่หยกนะครับข้าวผัดหมูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นพวกต้มเป็นยำนะครับผมยำ เล็บมือนางหรือว่ายำหมูยอนั่นเองนะครับผมส่วนเป็นเฟรนช์ฟรายสำหรับเด็กแล้วก็เป็นนักเก็ตก็มีนะครับแล้วส่วนขนมตัวนี้ก็เป็นขนมหวานนะโหของขนมหวานเขากินเล่นเยอะมากนะครับมีทั้งวุ้นด้วยแล้วก็เป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะครับผมแตงโมแล้วก็หอยนางรมทรงเครื่องแบบตลับเล็กๆนะครับน่ารักดีมากเลยแล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับหลากหลายน้ำจิ้มมากเลยนะครับมีทั้งเผ็ดกลางเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วก็ส่วนไข่สาวส้มตำก็ซ้ำกินกันได้เลยนะครับผักก็ให้มาเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็นี่ด้านน้ำดื่มนะครับผมมีทั้งน้ำเปล่านะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือการรับประทานคือช้อนชามนะครับผมแล้วก็ตะเกียบนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำนะครับเขาจะให้แก้วแล้วก็อย่างนี้ให้ตักกันได้เลยมีทั้งน้ำแบบว่าน้ำกรดแล้วก็น้ำชาชงนะครับประมาณนี้น่ากินมากเลยครับแล้วก็ส่วนร้านเขาโล่งดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปทานกันเลยครับผมส่วนเนื้อนะครับแล้วก็ส่วนหมูนะครับเขาก็จะมีใบให้เราติ๊กสั่งกับพนักงานได้เลยครับผม
เขาเรียกว่าหอยนางรมทรงเครื่องนะครับผมก็ใส่มาแบบนี้น่ารักมากเลยครับผมนี่ฮะ เขาคือว่าเปิดพูดง่ายว่ามันน่ารักเกินไปปะ
คำละตัว
<laughs> ใช่ครับตัวนี้น่ารักจริงๆนะครับแล้วก็ดูขนมเขาดิเนี่ยดูอันนี้ก็คือข้าวเหนียวทุเรียน
ใช่ เหรอ
ดูดิใช่ แล้วเนี่ยผมชอบที่สุดก็คือที่มันนี่ก็คือชอบแบบตัววุ้นเนี่ยครับ น่ารักไหม
อ่า
เออใช่แบบน่ารักมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กัน นี่คำแรกก่อนเลยนะกินคำละตัวจริงๆแหละนะครับเพราะว่าคำพอดีคำอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนนี้นะครับโอเคครับ อืม รสชาติปกติเลยอะคือแบบว่าเขาพร้อมกินอะอร่อยครับผม เหมือนที่เราทำกินอะหมายถึงว่าน้ำจิ้มแยกใช่ไหม พริกเผาแยกแล้วก็อันนี้เขาเรียกหอมแยกตรงเนี้ย
ใช่เขารวมมาให้เลยกินตัวละคำ
เออ ใช่เนี่ยก็ใหญ่นะก็โอเคอยู่นะเนี่ยประมาณนี้แล้วพร้อมแล้วเรียบร้อย
ครบเครื่องอ่ะ
หอยสดนะครับอร่อยอยู่นะครับตอนนี้เราเป็นมืออื่นตอนนี้ก็คือ เป็นขนมคีบ นี่ขนมจีบหมู แบบนี้เลย เขาว่าไอชาบู <laughs> ครับครับ อร่อยครับผม
ชาบูเดือดเดือด
ก็หอม
ส่วนทางนี้เห็ดย่าง ย่างรอเนื้อ
อร่อย สั่งเนื้อไปแล้วนะครับผม ที่นี่ก็จะมีแบบนี้ให้ นี่ แบบติ๊กอย่างนี้แล้วก็เป็นที่ตักเองนะครับผมประมาณนั้น
ใช่
ราคาถูกๆเองนะครับตามนี้เลย
นี่ฮะสดๆจากเตานะฮะ เอาแบบนี้เลย จิ้มน้ำจิ้มเผ็ดมากก่อนเลยอันดับแรก น้ำจิ้มที่นี่ก็มี3ระดับเผ็ดมากกับเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดน้อยครับลองดู อือหือ อืม อร่อยอ่ะ รสชาติดีครับผม
เนื้ออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นใบพาย
เหรอ
ครับผมใช่ ไม่ใช่ดิอันนี้เขาเรียกว่าอะไร หน่อแทรกมัน อืมนุ่ม
คอนชาบู
อร่อยครับผม เยี่ยม
ไปกินกันดีกว่า
ดีกว่า นั่นคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ มะม่วงน้ำปลาหวาน
มะม่วง เมนูปิดท้าย
ปิดท้าย
แต่ของผมอะไปแล้ว <laughs> ลืมถ่าย <laughs> เขาเรียกว่าบวชฟักทอง
ดูดิ
เป็นไง
ทั้งพริกทั้งกุ้งเขามาแบบจุกๆเลยนะ
สุดยอดอะดูดิ อ่ำปากครับปาก เป็นไงแซ่บปะ
อืม
เป็นไงรสชาติอร่อยไหม เปรี้ยวหวานพอดี
อืม
เนาะ โอเคแหละประมาณนั้นนี่ครับผมประวัติ
อืม
แล้วตอนนี้ฮะเกลี้ยงเลยครับผมน่ากินมาก ไม่เหลือครับน่ากินไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับบิวพากินมาเที่ยวก็พาทุกคนมาร้านชาบูคุณนายนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้อร่อยมากนะครับแล้วก็ใครอยากมาเดี๋ยวผมจะ พิกัดลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย อะไร
มากินอะไรอ่ะ
อะไรใกล้ไปไหม
ถ่ายวิดีโอ
อะไร
กลับบ้านได้แล้ว อิ่มแล้ว
โอ้ไม่อยากกลับเลยบ้าน อิ่มไง
วันนี้เรามาร้าน
ครัวคุณนายไม่ใช่ดิคุณนายชาบู
นี่ นี่นะ ใช่นี่
คุณนายชาบู
คุณนายชาบูเส้นไหนเธอ
เขาเรียกว่าเส้นถนนหนองปลือครับผมมาจากเส้นสุขุมวิทเนาะก็ข้ามทางรถไฟมาเรื่อยๆตรงมายาวๆเลยจนมาถึงสี่แยกที่จะไปทางโป่งอะไรได้อย่างเงี้ยนะประมาณนั้นอ่ะแต่ผมจะลงพิกัดไปแล้วกัน
ไม่ต้องมั่วเส้น <laughs>
จริงๆก็ไม่รู้ว่าเส้นไหนบ้างนะก็คือบอกเลยว่าเส้นพูดง่ายๆว่าเส้นนี้แหละหนองปลือเข้ามาใช่ปักลิงก์มาให้คือเข้าไม่ยากครับผมเอาง่ายๆราคาถูกด้วยนะราคาถูกด้วย2 คนก็เท่าไหร่นะ 518 2คน
เออ เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้เนาะ ไปไปไปพอแล้ว อย่าพูดเยอะกินอิ่มแล้ว ใช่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 เท่าไหร่นะ <laughs>
ไปหานะตอนนี้อิ่มหาไม่ออก
ไปไปไปกลับบ้าน
บ๊ายบายเจอกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมทริปหน้าจะไปไหนฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์จริงๆนะอย่าลืมกดติดตามจริงๆนะกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย